โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาสอนปรับแต่งนะตัวที่เป็นตัว Theme Astra เพิ่มเติมนะครับว่าทำอะไรปรับแต่งตรงไหนได้บ้าง เบื้องต้นนะครับเราจะเจอเมนู Appearance ตรงนี้เนี่ยเลือกตรงธีมเนี่ยโอเค ทุกคนผ่านหน้าจอนี้แล้วจะเห็นว่ามันมีการติดตั้ง Activate เรียบร้อยแล้วเรากดปุ่ม Customize ตรงนี้ก็ได้ หรือกดตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ กดเข้าไปก็จะเจอส่วนที่ให้สามารถปรับแต่งได้นะครับ ก็จะ preview ตัวหน้าเว็บของเรามาให้ดู เดี๋ยวนี้มันใช้งานง่ายขึ้นนะ สามารถจัดการในส่วนที่เป็น header กับ footer จากตรงนี้ได้เลย แล้วเราสามารถที่จะเห็นสัญลักษณ์เห็นไหมครับ ลูกศรในแต่ละจุดนะ ผมลองคลิกลูกศรก่อน คลิกที่จุดนี้ก็จะมีการแสดงตัว option ในการปรับแต่งตรงนี้ขึ้นมา กดตรงนี้ก็จะโชว์รูปแบบนะครับที่เกี่ยวข้อง กดตรงเมนูนะครับ ก็จะโชว์เกี่ยวกับเมนู เช่นเดียวกันด้านล่างนะครับที่เป็น footer ก็จะมีให้เราปรับแต่งรายละเอียดด้านใน เช่นเมนูตรงนี้ หรือบริเวณตรงกลาง หรือด้านขวา ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะแปรผันไปตามสิ่งเหล่านี้ที่แสดงอยู่ ขออนุญาตกลับไปเริ่มจากด้านบนที่เป็น header ผมคลิกตรงนี้ผมว่า Elementor เนี่ยมีข้อดีตรงนี้มาก ๆ เลยนะครับ อันนี้ต้องขออภัยไม่ใช่ Elementor เป็นเรื่องของ Theme Astra นะครับ ที่มีส่วนที่เป็น header เราสามารถที่จะมี header ได้ถึง 3 แถว แต่โดยปกตินะครับ เราก็จะมีแถวเดียว ด้านซ้ายมือตรงนี้เป็นเรื่องของ Site Logo ก็คืออันนี้นั่นเอง ขวามือคือ Primary Menu สมมุติว่าผมอยากเพิ่มนะครับ ผมกดบวก เอาอะไรดี สมมุติผมอยากได้ช่อง Search ผมกดตรงนี้เพิ่ม เห็นไหมผมได้ปุ่ม Search ตรงนี้โผล่มาอันหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถปรับแต่ง icon size ได้เห็นไหมพอเราคลิก ก็จะมีปุ่มแว่นขยายที่มันใหญ่ขึ้น จะเห็นว่าเมื่อเราคลิกปั๊บมันมีส่วนที่เป็น general นะ ก็คือเป็นการปรับ option ภาพรวมกับส่วนที่เป็นดีไซน์ เช่น ตัวแว่นขยายผมอยากได้สีเป็นสีเขียวนะ ลองเลือกดูปุ๊บ ปรับได้ไหมณตอนนี้ ในส่วนที่เป็นมุมดีไซน์ ปรับตรงนี้ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าทำไมไม่เปลี่ยนแปลง แต่การเปลี่ยนแปลงตรงนี้เราสามารถไปปรับได้โดยใช้ CSS อีกครั้งหนึ่งผมใส่อย่างนี้ไปก่อนนะครับ ส่วนที่เป็นส่วนของตัว margin นะ พวกนี้ก็จะเป็น option เพิ่มเติมแล้วว่าเราจะปรับอย่างไร เช่น ผมใส่ margin top 10 bottom right bottom left 0 หมดเลย top ก็คือด้านบนนะครับ เห็นไหมก็คือ margin top ส่วนของ margin เดี๋ยวผมต้องอธิบายนิดนึง เอาตามนี้ดีกว่าเป็น CSS box จริงตัว Block Model เนี่ยมันจะมีสิ่งเหล่านี้อยู่นะครับ ก็คือในเรื่องของ Content Padding Border แล้วก็ Margin นะครับ ตัวที่เป็น Padding ก็คือระยะห่างระหว่างตัว Content กับ Border นะ ส่วนที่เป็น Margin คือระหว่าง Border กับ Element อื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีให้ปรับในเรื่องของการจัดที่หลักๆที่เราใช้กันอยู่ก็คือตัว Padding ตัว Border ตัว Margin เนี่ยแหละนะครับกลับไปที่หน้าเดิมของเราตรงนี้งั้นเมื่อผมลองปรับ Top เป็น 100 เนี่ยก็จะเห็นว่ามันเลื่อนลงมา ถ้าจะปรับด้านขวา 100 เห็นไหมก็ขยับด้านขวา ถ้าผมเอาเป็นด้านล่างบ้าง ตรงนี้มันก็จะเด้งขึ้นไป เพราะว่าตัวหลักมันอยู่ตรงกลางบริเวณนี้นะครับ left นะครับใส่ 100 ไป เห็นไหมมันก็จะเว้นจากด้านซ้ายมา 100 เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราก็สามารถใช้ในการจัดวางตำแหน่งได้นะครับสำหรับเรื่องของ Icon Color เนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่โดยทั่วไปปกติเราแก้ไขมันก็จะเปลี่ยนแปลง กลับมาที่ General ตัว Icon Size เมื่อกี้ลองปรับให้ดูแล้ว แต่ว่าข้อดีของมันคือมันมีเรื่องของ Visibility ในแต่ละขนาดหน้าจอให้เราด้วย เช่น ในหน้าจอ Desktop เป็นอย่างไร จะแสดงไม่แสดงกรณีนี้คือ Desktop ไม่แสดงนะครับ แท็บเล็ตแสดงไหม Mobile แสดงไหม ตอนนี้คือเราเปิดทั้งหมดนะครับ หรือในตัวอย่างการแสดงผลเนี่ยเราเลือกด้านล่าง ถ้าแท็บเล็ตจะโชว์ยังไง ถ้า mobile จะโชว์ยังไง จะเห็นว่ามัน responsive นะ เมนูมันสามารถปรับได้ให้เราได้ด้วยนะ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจ นี่เมื่อกี้ผมเห็นอะไรแปลกๆ อันนี้ผมไม่รู้เกี่ยวข้องกับตัวที่เป็นแว่นขยายหรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันมาโผล่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เดี๋ยวลองกลับไป ผมลองเอาไปเป็นสีเป็น reset แล้วกัน กดปุ่มนี้ reset กลับมาอย่างเดิม แล้วลองไป mobile อีกครั้งหนึ่งพอมีเหมือนกันเราไม่รู้ว่าไอ้สิ่งนี้คืออะไร หรือมันแสดงมาได้อย่างไรนะครับ ในนี้เหมือนกับว่าเป็นลักษณะที่เป็น primary menu แล้วก็มี button อ๋อ มันอยู่ที่ button อันนี้ ซึ่ง button อันนี้มันคืออะไร ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ลองลบไป ปึ๊บ เลือกดูเห็นไหม มันก็หายไป แสดงว่าลักษณะที่เป็น off canvas เนี่ย เราจะเห็นว่ามันจะโชว์เฉพาะ primary menu กรณีที่เรามาในหน้าจอที่เป็นมุมมองของ mobile ตัวนี้มันก็จะปรับเปลี่ยนได้ เพราะฉะนั้นมันค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับในการใช้งานลักษณะแบบนี้ผมขอกลับมาที่หน้าจอที่เป็นเดสก์ท็อปอย่างเดิมนะครับ ลองเพิ่มอย่างอื่นอีกสักนิดนึงนะครับ เช่นในเรื่องของตัวที่เป็นโซเชียลแล้วกัน ผมเอาโซเชียลมา เฮ้ย อยากจะปรับตำแหน่งผมสามารถ drag แล้วก็มา drop ตรงกลาง ก็จะได้โซเชียลมาอยู่ตรงกลาง พอเราคลิกตรงนี้เนี่ยก็มาปรับแต่งเพิ่มเติมได้ผมลองปรับสีอีกครั้งหนึ่ง Icon Color มันจะมี normal กับ hover ให้ด้วยนะ normal สมมติผมเป็นสีเขียวเห็นไหมเปลี่ยนละ hover สมมติตอน hover อยากได้เป็นสีน้ำเงินเห็นไหมตอน hover ก็เป็นสีน้ำเงิน เพราะฉะนั้นในส่วนของการที่เราปรับแต่งนะครับ มันสามารถจะมาเลือกส่วนที่เป็น Design แล้วก็ General เพราะฉะนั้น General เนี่ยก็ไประบุลิงก์เพิ่มเติมได้จะใส่ลิงก์อะไรลงไป Twitter นะ หรือ Instagram หรือจะเพิ่มก็กด Add Social Icon สมมติผมอยากจะหาสิ่งที่เป็นตัวที่เป็นอะไรดี YouTube อ่ะกด Add Icon ก็จะได้ไอคอน YouTube ขึ้นมา อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับ ลองกด Publish ไปนะครับ เดี๋ยวด้านหน้าเว็บเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยผมไม่สามารถลงรายละเอียดแต่ละตัวได้นะครับ ก็ไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปนะ คือแต่ละส่วนเนี่ยมันมีoption ที่ต่างกัน ทุกคนต้องลองเล่นเองนะ อย่างส่วนที่เป็นโลโก้เงี้ยเราก็ปรับโลโก้มีทั้งแบบ Retina โลโก้กับโลโก้ธรรมดา เราใส่ความละเอียดไว้ 2 ขนาดก็ได้นะ ตอนที่มันแสดงผลมันก็จะเลือกมาให้เหมาะสมกับตัวที่เป็น resolution นะครับ หรือค่าที่เป็นค่า PPI นะที่มันอยู่บนหน้าจอนะครับ สิ่งเหล่านี้ปรับรายละเอียดได้นะ จะให้แสดงที่ไหนอย่างไร จะมีตัวที่เป็น tagline ด้วยไหม สิ่งเหล่านี้เนี่ยเรากำหนดได้นะ เมนูคลิกที่เมนูเข้าไปปั๊บเนี่ย ก็จะเป็นภาพรวม แต่ถ้าอยากจัดการเมนูเดี๋ยวมันจะไปอีกที่หนึ่งนะครับ เนี่ยเขาบอกเลย config menu from here ก็ช่วยให้เราสะดวกได้มากขึ้น ดีไซน์ในส่วนของเมนูนะก็จะมีลักษณะอื่นๆ อันนี้ผมไม่เคยเห็นนะ zoom in เดี๋ยวลองดูซิ เกิดอะไรไหมยังไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับ hover style อ่ะ อันนี้ก็ต้องไปลองเล่นนะ แต่ละอันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ เรื่องของลิงก์นี่ก็จะมีให้เห็นเลยอยากได้สีอะไร ถ้าเป็นลักษณะที่เป็น hover ถ้าเป็น active นี่ อันนี้ก็มาปรับตรงนี้ได้น่าสนใจมากเลยนะครับ สิ่งเหล่านี้เอามาดูด้านล่างที่เป็นตัวที่เป็น footer บ้าง ก็จะคล้ายๆกันนะ เป็น footer เมนู อันนี้ HTML 1 แสดงว่าตรงนี้คือปรับแต่งได้ ก็จะมีลักษณะของ editor ที่เป็น what you see is what you get นะ เราก็เอาใส่มาใส่ได้เลยสิ่งที่เราต้องการนะครับ ก็จะได้สมมติผมลองเติมอะไรลงไปนิดนึงเป็น test ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็น HTML เพราะฉะนั้นเราสามารถเขียนได้ตามที่เรากำหนด หรืออยากจะเพิ่มอย่างที่บอกนะครับ อยากจะเพิ่มเราก็ไปหาส่วนที่เราอยากจะเพิ่ม อยากจะปรับเปลี่ยนได้นะ เนี่ยอย่างด้านบน อยากใส่ Social Icon มันก็จะเป็นอีกแถวหนึ่งขึ้นมา ซึ่งเราอาจจะมองว่ามันไม่สวยงาม เราก็ขยับสับเปลี่ยนมาอยู่ในบริเวณอื่นก็ได้ ถ้ากรณีที่มันเด้งมาเป็น 2 อันแบบนี้แสดงว่าแต่ละอันเนี่ยอาจจะมีการกำหนดไว้ให้มันมีการขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ เนี่ยอันเนี้ยเราก็ลองดูนะครับ ลองใช้งานนะ โอเคนะครับ อันนี้เป็นภาพรวม เพราะฉะนั้นในส่วนที่เป็นตัวธีมหรือ template เนี่ย มันก็จะเป็นสิ่งที่เป็น header กับ footer เป็นหลักนะครับสำหรับส่วนที่เป็นการ customize นะ เพราะส่วนที่เป็นตัวส่วนที่เป็นกลางหรือเป็น content เนี่ย อันนี้เป็นสิ่งที่เราไปจัดการได้ที่เพจนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายในคลิปถัดไปนะครับผม โอเค งั้นก็ Publish แล้วจบคลิปนี้ก่อนครับผม